ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Worldwide Coffee ศูนย์รวมธุรกิจกาแฟครบวงจร เป็นผู้นำและตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องชงกาแฟแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ในราคาเริ่มต้นเปิดร้านเพียง 29,999 บาท ถึง 499,000 บาท บริษัทของเราดูแลร้านค้าขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่มากกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีวัตถุดิบ เช่น เมล็ดกาแฟ ใบชาเขียว ใบชาไทย โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลต สนใจโทร 080-867-6776
7-eleven ปลอดภัยจากโควิด -19 แค่ไหน ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ตอนนี้ดูจะลุกลามหนักขึ้น จากที่เคยกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพ ตอนนี้ได้กระจายไป 59 จังหวัด พร้อมกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกวัน และในขณะที่ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร และธุรกิจบริการต่างๆ ต้องหยุดกิจการชั่วคราว 7-eleven ดูเหมือนจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่เปิดให้บริการ ถึงขนาดที่หลายคนบอกว่า ตราบเท่าที่ 7-eleven เปิด เราจะไม่มีวันอดตาย ซึ่ง 7-eleven เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง จึงมีความเสี่ยงสูงมากที่คนทุกสาขาอาชีพ ทุกเพศทุกวัยจะเข้ามาใช้บริการ เมื่อมีคนมาใช้บริการเยอะมาก ความเสี่ยงก็ต้องมีมาก หลายคนจึงเกิดความกังวลว่า 7-eleven ที่เราเดินเข้าออกทุกวันจะปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 มากแค่ไหน เว็บไซต์ thaifranchisecenter หาคำตอบมาสร้างความสบายใจ และดูกันว่าวิธีบริหารจัดการแบบมืออาชีพของเขานั้นทำอย่างไรกันบ้าง มาตรการรักษาความสะอาดและปลอดภัยใน 7-eleven บริษัท CP All ผู้ก่อตั้งร้าน 7-eleven ในประเทศไทย ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขอนามัยของพนักงาน และความปลอดภัยของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านเซเว่นอย่างเข้มข้น โดยทางบริษัทได้มีการเตรียมความพร้อม และดำเนินมาตรการในการดูแล เฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทั่วประเทศดังนี้ค่ะ 1. ทำความสะอาดทุก 3 ชั่วโมง โดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดในพื้นที่ภายในร้านที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่น เคาน์เตอร์แคชเชียร์ เครื่อง POS จุดบริการเครื่องดื่ม อาหารอุ่นร้อน รวมถึงอุปกรณ์ใส่อาหารและใส่สินค้า 2. ทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดกับอุปกรณ์ที่สัมผัสอาหาร เช่น ที่คีบ มีด เขียง อุปกรณ์เครื่องชงเครื่องดื่ม และทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน 3. ทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดในพื้นที่ภายในหลังร้าน เช่น ประตูทางเข้า ประตูตู้แช่แข็ง ตู้เก็บอุปกรณ์เตรียมจำหน่าย ราวบันได ประตูห้องน้ำ โดยทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน 4. เว้นระยะห่างในการชำระเงินกว่า 1 เมตร อันเป็นการยกระดับนอกเหนือจากการทำความสะอาดชั้นวางสินค้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และจุดสัมผัสต่างๆ ภายในร้าน การคุมเข้มเรื่องระยะห่างเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ 7-eleven ได้นำมาใช้ 5. บริการขนส่งสินค้า Delivery สำหรับลูกค้าที่อาศัยอยู่โดยรอบ โดยลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าที่จำเป็นและต้องการ ซึ่งจะมีทีมงานคอยให้บริการจัดส่ง ทั้งกลุ่มข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารพร้อมรับประทาน เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่ลูกค้าทุกคนค่ะ กรณีศึกษา 7-eleven ในยามที่อู่ฮั่นปิดเมืองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในประเทศได้มั่นใจเต็มเปี่ยมว่า 7-eleven เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์และมีการบริหารจัดการแบบมืออาชีพ หากเทียบเคียงการแพร่ระบาดโควิด -19 ในเมืองไทย ยังไม่รุนแรงเท่าที่เมืองจีน โดยเฉพาะในอู่ฮั่น ที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดศูนย์กลางของโควิด -19 ในขณะที่ทางการจีนมีประกาศปิดเมืองอู่ฮั่น ลองมาดูวิธีการบริหารจัดการร้านกันดูค่ะ 7-eleven ในเมืองจีนณตอนนั้นเขาทำอย่างไร 1. ให้พนักงานทุกคนแจ้งสถานะสุขภาพตัวเองทุกวัน สิ่งนี้คือขั้นตอนแรกที่ต้องโปร่งใส มีข้อมูลในมือ รายงานทุกวันจึงจะบริหารจัดการได้ หากมีอาการก็ต้องตรวจวัด ไม่ให้ไปเจือปนในกระบวนการผลิตเด็ดขาด ทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบ ทำให้ผู้บริหารเห็นข้อมูลทุกวัน รู้ว่าผลิตเมื่อไหร่ แจกจ่ายไปที่ไหน มีรถกี่คัน วิ่งไปไหนบ้าง ติดตามได้ตลอด ทำให้ระบบโซนนิ่งมีประสิทธิภาพ 2. ทำงานควบคู่กับการป้องกันของรัฐบาล เครือ CP เป็นบริษัทข้ามชาติในจีน ได้ผนึกความร่วมมือกับภาครัฐ ที่ให้ความมั่นใจแก่รัฐบาลว่า ประชาชนในเมืองจะไม่เกิดภาวะวิกฤตอาหาร มีการแจ้งกำลังการผลิตให้ภาครัฐทราบชัดเจน เช่น หมู 260,000 กิโลกรัม ไก่ 300,000 กิโลกรัม ไข่ 2,500,000 ฟอง และอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน 500,000 ชุดเป็นต้น ให้ภาครัฐสามารถส่งสารบอกประชาชนได้ว่าจะไม่ขาดแคลนอาหาร และมีการจำหน่ายตามจุดที่รัฐบาลกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด 3. ลดการใช้เงินสด โดยจะเน้นให้ลูกค้าหันมาจ่ายเงินผ่านบัญชี หรือซื้อออนไลน์แทนการจ่ายเงินสด รวมถึงออกแบบระบบส่งถึงบ้านแบบ Delivery ซึ่ง CP Freshmart ในจีน ส่งทั้งของสด อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็งถึงบ้านเลยค่ะ 4. ลงทุนชุดป้องกันขั้นสูงสุดให้พนักงาน เครือ CP เชื่อว่าถ้าพนักงานปลอดภัย ลูกค้าก็จะปลอดภัย จึงได้ลงทุนชุดป้องกันเต็มรูปแบบ ถุงมือยาง ชุดคลุมทั้งตัว แว่นตาแบบครอบ ซึ่งระบบเข้าโรงงานเป็นระบบปิดฆ่าเชื้อ การขนส่งก็มีการตรวจสอบย้อนกลับทุกขั้นตอน และทำความสะอาด ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ พร้อมบันทึกไว้ทุกขั้นตอน 5. ขออนุญาตในการส่งสินค้าอย่างถูกต้องเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าบริษัททำทุกอย่างปลอดภัย 100% จึงมีการขอใบอนุญาตในการขนส่งสินค้าทุกประเภท ให้สอดคล้องกับพื้นที่ในการจัดส่งที่ภาครัฐได้กำหนด นอกจากนี้ยังได้ขออนุมัติเคลื่อนย้ายพนักงาน การขออนุมัติเคลื่อนย้ายสินค้า วัตถุดิบ จนได้รับใบอนุญาตส่งสินค้าข้ามเขต เพื่อให้สามารถนำอาหารจากโรงงานผลิตไปสู่ประชาชนชาวจีนได้ 6. ทำงานร่วมกับชุมชน โดยใช้การกระจายสินค้าซึ่งได้รวบรวมอาสาสมัครในแต่ละเขตพื้นที่และชุมชนทั่วนครอู่ฮั่นจำนวน 11,000 คน มาช่วยในการกระจายสินค้า โดยอาสาสมัครจะมารับสินค้าจากจุดหลักในการกระจายสินค้า และนำไปส่งต่อให้แก่พี่น้องในชุมชน ซึ่งอาสาสมัครเหล่านั้นจะรับใบสั่งซื้อหรือออเดอร์ในวันถัดมากลับมาด้วย 7. วางแนวทางสุขอนามัยให้พนักงานอย่างเข้มงวดมีการวางแนวทางสุขอนามัยส่วนบุคคลของพนักงานอย่างเข้มงวด เช่นเดียวกับที่ปฏิบัติในปัจจุบันนี้ ในทุกโรงงานที่ประเทศไทยมี 6 ขั้นตอน คือ 1. ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์บ่อยๆ หลังสัมผัสสิ่งของต่างๆ หรือหลังไอจาม 2. กินร้อนใช้ช้อนกลาง ไม่ใช้ภาชนะร่วมกัน 3. หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ที่มีคนแออัด 4. ทำความสะอาดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ก่อนและหลังเลิกใช้งาน 5. คนที่มีความเสี่ยงสัมผัสเชื้อโรค เช่น แม่บ้าน แม่ครัว รปภ. พยาบาล ให้สวมหน้ากากถุงมือ และ 6. ใส่หน้ากากอนามัยและทิ้งในถังขยะติดเชื้อที่ห้องพยาบาล แต่ทั้งนี้การลดความเสี่ยงที่ดีที่สุดต้องเริ่มมาจากตัวเราเป็นหลักค่ะ หากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงที่ชุมชน งดการออกจากบ้าน สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ในตอนนี้จำเป็นที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อที่จะร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ออกไปให้ได้ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ